เอาละในที่สุดมันก็อัปเดตแล้วใช่ไหม อาการอัปเดตตอนไหนวะ บอกหน่อย
เยไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามีคนทักมานะว่าแบบเฮ้ยกันกันอัปเดตเร็วอัปเดตเร็ว
อ๋อ โอเค เฮ้ยห้าขาหัวกูโดนรถด้วย <laughs> ห่าเอ้ยเอาล่ะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับน้องไอเทมแล้วก็ไอการเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะวันนี้เนี่ยผมก็ทำการมารีวิวเกือบครบทุกอย่างสำหรับผลปีศาจนะว่าไงครับพี่โอม
เพราะ รีวิวผล
ใช่
เออ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเดี๋ยวผมก็น่าจะซื้อสดเลยพี่พี่ชาย
ใช่ที่ที่ได้มาแล้วเนี่ย
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวส่งเซิร์ฟให้โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะรีวิวผลใหม่ครบนะคุณผู้ชมอันนี้บอกก่อนละกันเนาะแต่อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวดูที่หลังละกันเดี๋ยวเรามารีวิวทุกอย่างเลยนะครับผมที่อัปเดตนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ได้แชร์ด้วยขอประมาณ
โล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 
หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์นะคุณผู้ชมครับผมใครพร้อมแล้วก็ let's go
ありだけの夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。ワンピース。
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับรับบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
เอาละมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่านะครับสำหรับโลกเก่านั่นเองนะครับผม ก็ texture นี่คือเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมตามนี้เนาะรู้สึกว่าเกาะเนี่ยใกล้ขึ้นใช่ไหมไอเทม
ใช่พี่เกาะมันใกล้ขึ้นมาก
อ่าเกาะใกล้ใช่ใช่มันใกล้ขึ้นจริงๆคุณผู้ชมเกาะใกล้ขึ้นนะครับผมแล้วก็มีร้านขายผลประมาณนี้เนาะผมอาจจะรีวิวยังไม่ครบเลยนะครับเปลี่ยนหน้า ยู ไอ ใหม่นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะจ๊ะโอเคมีโค้ดใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ละกันผมจะไม่ใส่นะคุณผู้ชมใส่เลยละกันเนาะเลเวลเนี่ยตันเท่าไหร่ครับผมน้องๆรู้ยัง
สามพันเพิ่มมาสองร้อยเวลอะครับ
อ๋อสามพันสี่ร้อยถูกปะ
ครับ
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูละกันอันนี้โลกเก่าเนาะตรงนี้ฟันเฟืองมี อาร์เอฟเฟกต์สูงนะครับภาพต่ำอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะประมาณนี้เนาะมีการปิดเปิด พี พี ด้วยเออถือว่าดีมากๆนะครับมีระบบ clan มาใหม่ด้วยซึ่งผมเปิดแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ครับระบบ clan นะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยสร้างแล้วกันเนาะกระเป๋านะครับผมดาบเนาะมีจะมีเครื่องประดับด้วยนะก็คือที่เรา spoil กันไปนี่นะครับผมนี่ครับถือว่าทำให้เราดูดีขึ้นเนาะน้องชายใช่ปะ เออมันดูง่ายขึ้นกว่า Blox Fruits นะครับอันนี้ผมผมขอแบบเปรียบเทียบตรงนี้เฉยๆนะครับอย่าไปดราม่ากันนะก็คือว่า Blox Fruits เนี่ย จะมีแค่ชื่อนะครับผมเราไม่ได้เห็นดาบไงแต่ว่าถ้าเห็นดาบอ่ะน้องๆจะเข้าใจง่ายมากกว่านะครับเห็นปะส่วนเฮ้ยอ้นอยากได้ดาบเอ็กบัตอ่ะกดเลยประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยเนาะตรงนี้นั่นเองค่าพลังครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมกลุ่มปาร์ตี้เหมือนเดิมครับอันนี้ก็ไม่มีด้านของ game pass มาใหม่เนาะโอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับผลมาใหม่นะครับผมแน่นอนครับผมไออ้นซื้อเลยคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวตอนปิดคลิปเนาะโอเค สามพัน Robux จัดเข้าไปเลยผมชิวๆนะครับจะมีแค่ผลเดียวนะครับที่อัปเดตมาใหม่เนาะ อ่าตรงนี้นะครับยังไม่เห็นเลย ประมาณนี้นะครับผมมีอะไรผมขาดหายไปขออภัยนะคลิปนี้ผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับผมแต่ก็น่าจะครบแหละคุณผู้ชมไหนขอดูหน่อยการสุ่มผลปีศาจเนาะโอเคเหมือนเดิมไหมน้องชาย
ครับ
เหมือนเดิมเนาะก็ราคาเท่าเดิมหมดเลยนะครับผมเอาละคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนผลก่อนดีกว่า ผมขอเปลี่ยนผลก่อนนะครับเป็นผลใหม่เนาะที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ใช่เลยครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปโลกใหม่กันดีกว่า let's go มาคุณผู้ชมครับเข้ามา รู้สึกว่าเปลี่ยนไปมากๆนะครับเออแล้วบอกก่อนละกันเนาะระบบแคนนะครับผมเออไม่ใช่ดิอ่าการเปิดฮาคินั่นเองนะครับผม T นะครับผมจะเป็นฮาคิเกาะ Y ฮาคิการสังเกตแล้วก็ U ก็ฮาคิราชันเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคครับผมประมาณนี้เนาะ อ่ะตรงนี้ก็เป็นเรือนะครับผมแล้วก็กลับโลกเก่า ตรงนี้นะครับผมตอนนี้มีสอง สองโลกอยู่เนาะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผมป้าเดี๋ยวเรามาปิดฮาคิก่อนอ่ะ ก็อัปเดตใหม่นี้นะครับถามว่าผมว้าวหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมขอพูดตรงๆเลยไหมคุณผู้ชม ก็ถือว่าว้าวนะครับผม ว้าวอยู่นิดหน่อยอ่ะขอขี่เมฆหน่อยอ่ะขอขี่เมฆ ขี่ไงวะน่ะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ
พี่ต้องกดกดอันนี้ก่อนหรือเปล่าเสกโพเมเทอุสก่อน
กดอ๋อ กดยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงมาแล้วใช่ใช่
อ่าโอเคกดเออว่ะว้าว สุดยอดครับผม สุดยอดมากพี่พี่ขอพี่ขอรีวิวก่อนนะเร็วมากที่เนี่ยเออเร็ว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 จริงว่ะกัน
เร็วชิบหาย
โอเคอันนี้บอสบอสใหม่มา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 ตรงบอสใหม่มาหาพี่เลย
อืม
โอเคขอลองสู้หน่อยเผื่อ drop ของใหม่นะครับผม แล้วผมบอกก่อนละกันเนาะเครื่องประดงประดับเนี่ยนะครับผมในโลกเก่าอ่ะอาจจะมีแน่ๆเนาะ ให้รับพี่หน่อย โอเคไม่ drop
ครับผม
โอเค ขอไปเรื่อยๆก่อนนะครับคุณผู้ชมครับผม นี่ ก็ทำให้ชิดกันขึ้นนะครับผมที่เรา spoil กันไปเนาะน้องชาย ตามนี้นะครับผมก็
ใช่พี่
จริงๆนั่นเองนะครับผมตามนี้เลย ไหนลองลองสู้กับบอสดิเอาเลยสู้เลยสู้เลยสู้เลย ช่วยพี่หน่อยพ่นไฟอะไรเนี่ย skill หน่อยขอดู skill หน่อย ว้าวสวยนะเนี่ย skill สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะใครมา skill ของใครวะ ไม่ได้
ใครไม่รู้
เออ
skill ของเป็ดโง่
ทำไมผมทำไมผมเจ็บไม่รู้
กับกับ
โอเคครับผมก็ตามนี้นะครับผมสำหรับโลกใหม่เนาะ ก็ตรงนี้นะครับผมป้าเดี๋ยวเราไปเกาะอื่นโหมันใกล้กันขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเหมือนกับคีพีชแบบฉบับใหม่เลยว่ะคุณผู้ชมแบบไม่ใช่คีพีชแบบเดิมอ่ะคุณผู้ชมเข้าไปเข้าใจปะ
ไม่ได้ไกลธรรมดาติดกันเลย
อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถามว่าพอใจกับอัปเดตนี้ไหมนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าพอใจนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมคลิปวันพรุ่งนี้เราทำการมานะครับผมเขาเรียกว่ารีวิวผลสั่นตื่นนั่นเองนะครับรอเลยพรุ่งนี้ตอนเช้าๆนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็ลงคลิปนะครับผมรอเลย นะครับโอเค อันนั้นคือเกาะใหม่ใช่ไหมเกาะโฮเค้กใช่ไหมครับ
ครับ
ไปเกาะใหม่ก่อนเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับผมแน่นอนครับผมอัปเดตนี้ก็ได้เกี่ยวกับโฮเค้กแล้วก็บิ๊กมัมนะครับผม แล้วก็อันนั้นนะผลสั่นประมาณนี้ปะ
เอาเวก
อืมผลอวิกแค่นั้นแหละคุณผู้ชม น่าจะคร่าวๆประมาณนี้เนาะเดี๋ยว
ก็ผลปลอมมาเวกด้วย
พวก item อ่าใช่แล้วจริงๆเนี่ยไม่ใช่ผล แมกมาใช่ไหมเป็นผล bomb awake แน่นะครับก็ถือว่าดีมากๆเดี๋ยวผมทำการมารีวิวแน่นอนครับผมวันพรุ่งนี้รอเลยนะครับผมไม่ใช่รหัสผมนะผมต้องยืมรหัสคนอื่นมาเลยนะครับเพราะว่าผมฟาร์มไม่ทันละแล้วก็ผมไม่อยากเปลือง Robux ด้วยนะครับตังค์ผมหมดละซื้อตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับผมโอเคผมมาถึงเกาะโฮเค้กแล้ว โมเดลสวยงามครับผม โมเดลถือว่าสวยเลยนะครับการทำอะไรพวกนี้เนาะ ว้าวสวยนะเนี่ยจริงๆคุณผู้ชม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอยู่เรือ
แต่เกาะเนี่ยจะเล็กๆหน่อยเนาะ เกาะจะเล็กๆหน่อยนะครับผมมันก็แตกต่างจาก
ใช่
map อื่นนะคุณผู้ชมก็ตามนี้นะครับผม
โอ้อะ อัปเดตอัปเดตนี้มีเจ็ดดาบเลยอะ
ใช่มีเจ็ดดาบนะครับคุณผู้ชมก็หาหากันนะครับโอเคผมยังไม่ได้ drop เครื่องประดับอะไรอย่างงี้นะ โอเค
อะไรอ่ะเฮ้ยมีเฮ้ย texture ว่ะพี่มาดูดิ
ไหน ตรงไหน
มีไฟด้วยจุดเทียนแล้วมีไฟด้วย
เออว่ะ จุดยังไงอะ
ไม่ไม่เทียนมันติดอยู่แล้ว
เอาอ๋อตกใจหมดเลยอ๋อเหมือนกับมี texture ตรง map อะไรปะ
ใช่แบบมันมีมันมีแบบ
อ่าโอเค
มันดูเป็นไฟอ่ะ
โอ้ ถือว่าสวยงามเลยนะใช่ปะ
ใช่สวยสวยมาก
แล้วมัน cap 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 แบบนั้นได้แบบว่าเออไม่ได้ว่ะ cap แบบ อ่านั่นอะแบบแบบนั้น
อ๋อ
แบบ
Control P เห
อ่า Blox Fruits อะเออไม่ได้ว่ะ
รอ P P P
โอเค เฮ้ยแต่ว่าถือว่าสวยนะเนี่ยเฮ้ยขอ cap หน่อยได้ไหมหนีไปก่อน หนีไปก่อน
โอเคโอเค
ขอ cap หน่อยครับผม โอเคโอ้ บะหำน้อย ออกไปก่อนบอกเขาหาออกไปก่อน โอเค ทำไมเมฆกูหาย
นี่อยู่นี่อ้อ
เรียก
มีเกมพาร์ทใหม่ปะเนี่ย
<laughs> เมฆมันไม่ไปด้วยเหรออ่าโอเคโอเคอ่ามาแล้ว โอเคเฮ้ยถือว่าสวยนะเนี่ยทำสวยมากเลยอ่ะ
ดูหน้ามันดิพี่
<laughs> โอเคครับป้าเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดู จะมีบิ๊กมัมเกิดหรือเปล่า
อาจจะเป็นบอสเลดก็ได้นะ
โอเค ยังไม่เกิดครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ไหม
เฮ้ยโลกกระจก
ไหนเอออันนี้คือโลกกระจกเงาเหรอตรงไหนเฮ้ยนี่นี่นี่เจอแล้ว
นี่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 
โอ้โอ้โอ้ เข้าไปเข้าไป
มีบอสมีบอสมีบอส
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใช่เหรอมีบอสเหรอ
คาโตโคริเอ้ยไม่คาตาคาตา
เอาดิลุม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 ดิ คาตาคุรี่เหรอเอาเลย ลุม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 ไหนพ่นสายฟ้าหน่อยอะ โชว์ให้คนดูเห็นอุ้ยสวยอ่ะ ผมชอบว่ะคุณผู้ชม skill แม่งสวยจริงโอ้ของไม่ drop กูว่า rate drop น่าจะยากแล้วเนี่ย
จะตาย
rate drop น่าจะยากเลยนะคุณผู้ชมครับ โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะน้องชาย ถามว่าว้าวไหมก็ ผมพูดตรงๆได้ไหม ถือว่า เฉยๆนะครับคุณผู้ชม เออผมพูดตรงๆนะคุณผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้อวยอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ก็ถือว่าภาพสวยขึ้นนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ ผมชอบอัปเดตที่แล้วมากกว่าอันนี้น่าจะมันแค่อัปเดตอะไร ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าไม่ทราบนะเพราะว่าผมก็เพิ่งอัปเดตมาผมก็อ่านมาเข้ามาอ่านเลยนี่เนาะผมก็ได้แค่พูดแค่นี้แหละนะครับคุณผู้ชมมีกอโคเค้กนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอ่าจุดกดฮาคิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแล้วก็มีอาวุธใหม่เข้ามานะครับ
ใช่ใช่
แค่นี้แหละนะครับผู้ชมผลตื่นด้วยประมาณนี้ โอเคครับผมประมาณนี้เรายังไม่ได้เจออะไรมากขนาดนั้นนะครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปนะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยละกันนะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาลืมไปยังไม่ได้รีวิวผลปีศาจไอ้บ้าเอ้ยกูกูแกล้งเล่นน้องชาย เอาละ <laughs> ขอโทษคิดอะไรเพลินไปหน่อย ก็ skill นะครับผมผลใหม่นะครับ skill Z ครับผมเป็นประมาณนี้เสกก่อนถ้าเราไม่เสกเราใช้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม skill แรกนะครับผม X เนาะสายฟ้า อ่าประมาณนี้เลย skill C พ่นไฟครับผม อ่าเฮ้ยติดไฟด้วยนั่นน่ะ ติดไฟเลยนะครับผมแล้วก็ skill V ฟ้าผ่าครับ เป็นฟ้าผ่าแบบยักษ์เนาะแล้วก็ B นะครับผมเสาอาคี อ่าโอเค แล้วก็ติดไฟด้วยแล้วก็ขี่เมฆ แค่นี้แหละนะครับผมก็ไม่ไม่ได้ว้าวนะครับผมพูดได้ตรงๆเลยเนาะผม ผมพูดตรงๆเลยอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะเพราะผมก็เล่นกับคนดูไง อ่ะก็ประมาณนี้เนาะถือว่า อัปเดตมาแล้วนะครับผมสวยงามมากครับ แต่ผมภูมิใจที่เกาะสวยเนาะแล้วก็ texture เปลี่ยนไปนะครับไม่ได้เบอร์เบอร์เหมือนกับตอนนั้นใช่ไหม ไอเทม
อืม
มันไม่ได้เหมือนเดิมอะ
ครับพี่
มันสวยมันมันก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมตรงนี้นะผมก็ยอมรับอยู่ภาพสวยขึ้นจริงๆนะครับผมแล้วก็ อาร์ จี ยู ไอ ใหม่ก็เปลี่ยนนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยละกันเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยผมจะทำการไลฟ์สดอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะครับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยบ๊ายบายครับผม see you ครับคุณผู้ชม